ดูข่าวสารกันหน่อยนะครับเหล่ากูรูก็เตือนนะว่าการล่าตัวอดัมวอร์ตันเนี่ยมันค่อนข้างจะต้องจ่ายแพงนะครับ โอ้ถือว่าแพงเกินจริงครับเฮียดุ๊กเตือนแมนยูอย่าทุ่ม100 ล้านปอนด์ในการซื้อตัวอดัมวอร์ตันจากคริสตัลพาเลซนะครับหลุยส์ซาฮาครับอดีตกองหน้าตัวเก่งของแมนยูเนาะออกโรงเตือนอดีตต้นสังกัดเก่าอย่างแมนยูระวังให้ดีหากคิดว่าจะทุ่มเงิน100 ล้านปอนด์คว้าตัวอดัมวอร์ตันกองกลางจากคริสตัลพาเลซนะฮะ ซาฮานะครับมองว่าการทุ่มซื้อนักเตะราคามหาศาลอาจจะเป็นดาบสองคมเพราะหลายครั้งราคาที่พุ่งสูงเกินจริงเนี่ยมักจะมาจากกระแสจนสุดท้ายเป็นสโมสรเองที่ต้องมานั่งเจ็บตัวนะครับ แมนยูเนี่ยตกเป็นข่าวลือว่าติดตามพัฒนาการของอดัมวอร์ตันอย่างใกล้ชิดและประทับใจในฝีเท้าเชื่อว่าเขามีเทคนิคแล้วก็สไตล์การเล่นที่เข้ากับทีมได้ดี เมื่อดูถามว่าอดัมวอร์ตันคุ้มค่ากับราคา100 ล้านปอนด์หรือไม่นะทางด้านของหลุยส์ซาฮาก็ตอบผ่าน OLBG ก็บอกว่า มันก็อาจจะเป็นไปได้นะแต่ผมคิดว่าวอร์ตันยังเป็นเด็กหนุ่มอยู่บางครั้งเราต้องระมัดระวังให้ดีเวลาจะซื้อนักเตะราคามหาศาลแบบนี้ ตลาดซื้อขายตอนนี้มันอันตรายมากสำหรับสโมสรเพราะกระแสไฮสามารถทำให้ราคานักเตะพุ่งสูงเกินจริงและสุดท้ายทีมก็ต้องเป็นฝ่ายเสียหายเองดูอย่างไคเซโดของเชลซีสิต้องใช้เวลาพอสมควรกว่าจะปรับตัวได้มันไม่ใช่ตลาดที่อ่านง่ายเลยนะคนอาจจะพูดถึงตัวเลขใหญ่โตแต่สุดท้ายคนที่ได้ประโยชน์คือเอเย่นผมไม่เคยชอบแนวทางนี้เท่าไหร่เลยนะครับ อันนี้ก็คือการเปิดใจนะครับของทางหลุยส์ซาฮาครับบอกว่าอย่าไปเผลอทุ่มแล้วกันบางทีเนี่ยราคาสูงเกินไปนะฮะ ฉะนั้นของนาเกิลมันครับป้องฟลอเรนเวียสครับฟอร์มตกเพราะหงยังไม่เข้าที่นะครับ กุนซือทีมชาติเยอรมนีอย่างยูเลียน นาเกิลมันครับกุนซือของเยอรมันนะออกมาแสดงความคิดเห็นถึงสาเหตุที่ฟลอเรนเวียสครับเริ่มต้นกับชีวิตที่ลิเวอร์พูลได้ยากโดยบอกไปนายว่าเพื่อนร่วมทีมมีส่วนไม่น้อยในเรื่องนี้นะฮะฟลอเรนเวียสครับย้ายจากไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นครับมาอยู่กับลิเวอร์พูลในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาด้วยค่าตัวมหาศาลถึง116ล้านปอนด์ท่ามกลางความคาดหวังอย่างสูงจากทั้งแฟนบอลแล้วก็สื่ออย่างไรก็ตามครับตั้งแต่ย้ายมาเล่นในพรีเมียร์ลีกแข้งวัย22 ปีอย่างเวียสเนาะยังไม่สามารถเค้นฟอร์มเก่งออกมาได้เลยโดยยังไม่มีประตูและแอสซิสต์จาก 11 เกมลีกที่ลงเล่นซึ่งทำให้เขากลายเป็นหนึ่งในเป้าหมายหลักของเสียงวิจารณ์โดยเฉพาะหลังเกมที่ลิเวอร์พูลครับแพ้กับแมนซิตี้3-0ยูเลียน นาเกิลมันครับซึ่งเป็นโค้ชที่ให้โอกาสเวียตลงเล่นทีมชาติเยอรมันถึง 35 นัดออกมาเรียกร้องให้ทุกฝ่ายเข้าใจสถานการณ์ของนักเตะคนนี้มากขึ้น พร้อมพาดพิงเล็กน้อยไปถึงอาร์เน สล็อตกุนซือลิเวอร์พูลคนปัจจุบันนะครับ นาเกิลมันก็บอกว่า พูดตามตรงนะสถานการณ์ทั้งหมดตอนนี้มันไม่ได้ช่วยให้เขาปรับตัวง่ายเลยสโมสรเองก็ไม่ได้มั่นคงเหมือนปีก่อนมันเลยยากที่เขาจะเข้ากับทีมได้รวดเร็ว ถ้าดูเกมกับซิตี้พวกเขาเป็นรองตลอด 90 นาทีซึ่งในสถานการณ์แบบนั้นมันก็ไม่ง่ายสำหรับฟลอเรน เวียสที่จะสร้าง Impact อะไรได้มากสุดท้ายแล้วเขาต้องใช้เวลาอีกนิดซึ่งเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วสำหรับนักเตะที่ย้ายไปเล่นในพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ฉะนั้นของนาเกลมันน์ครับยังพูดถึงบทบาทของเพื่อนร่วมทีมของ VS นะครับด้วยว่าพวกเขาเนี่ยเอาแต่ช่วยกัน ต้องช่วยกันให้มากกว่านี้นะ บอกพวกเขาเองก็ต้องช่วยกันให้มากกว่านี้อันนี้ยังน้อยไป นาเกลมันน์ก็บอกต่อบอกว่า เราทุกคนรู้ว่าเขาเก่งแค่ไหนมันปกติที่นักเตะอายุน้อยจะมีช่วงฟอร์มตกบ้างเราไม่สามารถคาดหวังให้เขาเล่นได้สุดยอดตลอด3ปีติดกันได้หรอก ตอนนี้สิ่งที่เขาต้องการก็คือกำลังใจ ให้ VS ได้เคลียร์หัวบ้างบางทีลิเวอร์พูลเองก็น่าจะช่วยเขาได้ด้วยการยิงให้ เข้าในโอกาสที่เขาสร้างไว้นะครับแล้วก็พวกเขาเนี่ยก็จะสร้างโอกาสได้เยอะอยู่เพียงแต่ว่าทีมดันไม่ค่อยยิงเข้าเองนั่นก็เป็นอีกด้านของความจริงเหมือนกัน เวลา VS ส่งเนี้ยบางทีมันก็ไม่เข้าแต่เขาก็จ่ายให้เพื่อนเยอะเหมือนกันนะครับ แต่ไม่สามารถผลิตสกอร์ได้นะครับมันก็เลยกลายเป็นว่า ยังไม่มีแบบฟอร์มที่มันเป็นชิ้นเป็นอันที่แบบว่าสามารถสร้างโอกาสให้เพื่อน 100% ในการยิงประตูหรือว่าจัดการยิงเองของฟลอเรน เวียสนะครับก็เป็นการเปิดอกเปิดใจของทางยูเลียน นาเกลมันนะครับที่ออกมาปกป้องลูกน้องนะครับในทีมชาติเยอรมนีนะครับ ทุกคนคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับเดี๋ยวอัปเดตให้พี่น้องฟังแบบต่อเนื่องครับอัปเดตให้ฟังแบบยาวๆเลย